สวัสดีครับ วันนี้มาดูการซ่อม Power Amp รถยนต์เป็นยี่ห้อ MDS นะครับ รุ่น MD แปดร้อย หนึ่ง นะครับ อาการเสียขึ้น Error ก็คือ LED สีแดงอย่างนี้ครับ ติดตลอดนะครับ ปกติต้องเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าในสถานะปกติ ก่อนที่จะติดตามชมก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ มาเริ่มตรวจเช็คกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ ทดลองนะครับ ทดลองป้อนไฟที่ power นะครับ power amp นะครับ รุ่นนี้ก็ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ ผมจะเช็คที่ output ก่อนนะครับ ทดลองวัดไฟดูว่าไฟที่ output ปกติไหม นี่ครับ ตอนนี้รู้สึกว่าไฟออกผิดปกตินะครับ เป็นมีไฟลบนะครับออกมาเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าผิดปกติ ผมจะถอดบอร์ดออกเช็คนะครับ ก็เช็คอุปกรณ์ข้างในเลย ก็นี่ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเช็ค power MOSFET เป็นด้านขาออกนะครับ เป็น power MOSFET อยู่มีอยู่สี่ตัวนะครับ ข้างละสองนะครับ ก็เช็คเป็นคู่นะครับ ก็เริ่มวัดเลยครับ ก็เช็คง่ายๆครับ วัด drain กับซอสนะครับ ตั้งมิเตอร์คูณหนึ่งนี่ครับ เข็มมิเตอร์ขึ้น ก็วัดสลับขึ้นหนึ่งครั้งไม่ขึ้นหนึ่งครั้ง ที่ผมวัดนี่คือขึ้นทั้งสองครั้งนะ แสดงว่าอ่า MOSFET ช็อตนะครับ ตัวนี้ นี่ครับช็อตแน่นอน ช็อตทั้งสองตัวนะครับ ตามที่วัดนะครับ แต่ต้องลอยอ่าลองลอยตัวที่อ่าตัวที่คิดว่าช็อตนะครับ ก็บัดกรีลอยออกมาแล้วก็ทำการเช็คอีกที่หนึ่งนะครับ ว่าจะเสียทั้งคู่หรือเปล่านะครับ ผมจะถอดออกนะครับ ถอดออกแล้วก็เช็คอีกที่หนึ่งอ๋อ นี่ครับ ช็อตจนขาขาดไปเลย MOSFET ก็ช็อตหนักพอสมควร เดี๋ยวจะลองป้อนไฟดูนะครับ ทดสอบวงจรว่าอ่ามันยังขึ้น error ไหม เวลาเราลอยอ่าตัวเสียออกนะครับ ก็วัด MOSFET อ่าข้างๆนะครับ ว่าช็อตไปด้วยกันไหม ก็เท่าที่วัดก็ ไม่มีการช็อตนะครับ ขึ้นหนึ่งครั้งอีกครั้งหนึ่งไม่ไม่ขึ้น ก็วัด drain กับซอสนะครับ อ่า ปกติครับตัวนี้ปกติ ก็ทดลอง นี่ครับ ยี่สิบสาม เอ็น นะครับ หนึ่งห้า ดี ก็คือ ยี่สิบสาม แอมป์ หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ เบอร์นี้เป็น power MOSFET ผมจะลองป้อนไฟดูนะครับ ว่า มันยังยังจะขึ้นอ่า สีแดงอีกไหมครับ แอล อี ดี แสดงสถานะ นี่ครับ ก็ แอล อี ดี ขึ้นเป็นสีเขียวแล้วนะครับ แสดงว่า วงจรไม่มีการช็อตนะครับ ไม่มีการขึ้น Error แล้วนะครับ ก็ถือว่า ลอยออกตัวหนึ่งก็ปกติครับ ผมจะถอดบอร์ดออกแล้วก็ทำการเปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยน MOSFET เลย เพราะว่าอุปกรณ์อื่นไม่ไม่น่ามีปัญหาครับ ถ้ามีปัญหามันจะขึ้นฟ้องเป็น แอล อี ดี สีสีแดงนะครับ ขึ้นเป็น Error สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็ถอดออกมานะครับ ก็เปลี่ยน ก็ถอดเปลี่ยนเลย มี R อยู่หนึ่งตัวนะครับ สิบ โอห์ม เป็น R ที่มาที่ขาของขาเกตนะครับ ก็เปลี่ยน อ่า MOSFET ยี่สิบสาม เอ็น หนึ่งห้า ดี นะครับ ยี่สิบสาม แอมป์ หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ ก็บัดกรีเรียบร้อยครับ ก็ R นี่ครับ สิบ โอห์ม หนึ่งคูณสี่ วัตต์ ก็เปลี่ยนเสร็จก็ ประกอบเลยนะครับ ไม่น่ามีปัญหา หลังจากประกอบเสร็จเดี๋ยวผมจะ ทดสอบอีกที่หนึ่งนะครับว่า เป็นไงบ้าง วงจรปกติไหม ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วก็ นี่ครับเรียบร้อยแล้ว ก็ป้อนไฟทดสอบเลยนะครับ นี่ครับ แอล อี ดี สีเขียว ติดนะครับ ไม่ error แล้วนะครับ ถ้าขึ้นสีแดงแสดงว่าอุปกรณ์มีการช็อตหรือว่า เครื่องมัน protect นะครับ ติด protect ก็คือฟ้องนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็ค output ดูนะครับ วัดโวลต์ดู ว่า output ปกติไหม ก็ output ตอนนี้ไม่มีไม่ติดลบนะครับ ไฟ output ปกติ นี่ครับไม่มีไม่มีไฟออกลำโพงนะครับ ฝั่ง output แสดงว่า output ปกติครับ ก็เสร็จแล้วครับสำหรับการแชร์ประสบการณ์การซ่อม power amp รถยนต์นะครับ อาการเสีย LED สีแดงครับ ติดตลอดนะครับ อขอบคุณครับสำหรับการติดตามชม ช่างคมอิเล็กทรอนิกส์ สวัสดีครับ